อีกอาทิตย์หนึงก็ฮอด
ที่พบก็ฮอดละ
ก่อนเลยมันก็ยังสินอนดีเด้เนาะ
มันนอนดีมันนอน
เว้ยมันหนักท้องมันหนักท้อง
กินส้มพี่น้องกินส้ม
เขาท้องหนัก ที่ไม่แป้ง
มันมีคนเอานี่ที่ไม่เอาคนนั่นน่ะอีเลย
พอมันนั่งก็ไม่ยอมกินนะ
อีหยังล่ะ
นั่นน่ะมันน่ะ
แต่เมื่อวานเนาะ
หลายมือแล้ว
โอ้มื้อก่อนเนาะ
นั่งก็อยู่สารแหก็อยู่
เอาไหวหมดอยู่
มื้อก่อนนั่นล่ะ
เออหมดไปกี่เดือน
ลงมึงจะกวนเฮาล่ะ
ปลาไปนำอื่นน้ำลายไปนำบ่อยเติม
สิกิน
มันบ่ทันใจเลยอื่นน้ำลายเอื้อกเอื้อกไปทาง
เอาก็เป็นผู้กินในมัน
กินกินกิน
หามีดอยู่
มีดกับมีดมีดด้วย
มีดวงเดียว
กินส้มพี่น้องส้มบักขาม
มาค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นมะขามนะคะ คนหัวกับหัวเดียว
เขาหัวก็หัวน้ำเขาแล้วเว้ย
มะขามแบบเปรี้ยวเลย
เอามันนี่กินมะขาม
ลองให้มันกัดมัน
เบื่ออยาก
ว่าลองใส่ปากมันดู
จะใส่ไปเอางี้ไหม
เขาที่นี่แหละที่มาให้มันกินเดี๋ยวนี้มันกินอันนั้นแล้ว
แสบปัญญา
กินหยังก็กินโจกแบบบ่ใส่ชูรสนั่นนะก็มีเนาะเพราะว่ามันเบื่อ <coughs> ที่นี่แหละ
ต้มก็เป็นไข่
งงงง
แต่ว่าเฮาอันมันก็บ่ต้องต้มนะเฮาก็ซื้อแบบสำเร็จเลยก็ได้กินโจ๊กเลย
เออเอาสมน้ำร้อนแล้ว
อะไรเติมบ่จับยกเลยจังซี่เลย
อีหยัง
ให้มึงยกกินเลย
เออก็โยก
เออเออใส่เอ้ย
กินให้เบิ่งแน่ท่านผู้ชมกำลังรออยู่
อืมไง
อุ้ยเดี๋ยวบ่อ้าปากเลย
อ้ายขามครับ
ยาเติม
น้องจวดจวด
แห้งเด้ออ้าจีมาหูเจ้าของ
จวดจวดจวด
น้องก็กิน
อุ้ยสมแห้งเด้อ
น้องคอยกินอีหลี
สมอีหลี
เอ้ย
ชมบ่
อืม
บ่ได้ไปขายของกับบ่ทันและล่ะเมื่อมันสวยแล้วมัน
ไปเติม
ลงมันสวยนะ บ่าย 2กว่าไป2กว่าไปแล้วบ่าย 3ขายของ
มันกิน
ถ้าต้องหั่นหั่นแล้วก็เอาเกลือเอียบนะ
บ่เอ้ย
เฮ็ดเป็นตังลองคืออันนั้นหน้าเรือ อันไหนออกก็มันคือเรือที่บ้านนี้ตัก
เขาแห้งเด้อ
ตักที่ละบ้านนี้
แซ่บแห้งเนาะ
แซ่บแห้ง
เอามาจับนั่นนะ
เอา
จับทำ
เอาช่วยเดี๋ยวพ่อยังนี่แหละ
เอาเค็มคือบ่มันได้
เอาเอา
ตามเสน่ห์
เออ
สมแห้ง
จำนี่แหละ
ไอ้มุกไปแล้วไหนออก
เออ
แม่มุก
จักอีหยัง จักอีหยัง
อีหยัง
จักส้มจักอีหยังนี่ เอา งง ตลกเลย จักอี
ไอ้โมงไหน ไอ้โมงนะ ตัดคลิปเอาไปเด้อ ตัดคลิปออกเด้อ มกกินแหม หายูทูบ เอาไหม เอาไหม จำไว้บ่
ไม่ให้แบบนี้แม่
จับยกเลย
มุกจำได้เหรอเขาจะท้าย มา สวมตัวนอแจ่วนี่
แจ่ว ส้ม เอาไปเติม ไปเติม เจ้า นี่ของแท้
ทั้งส้มทั้งแซ่บ อียะ
อันนี้หน้าตาเธอได้เลย บ่เฮ็ดส้มนะ
โอ้ย เยอะ
ง่าย คนละเค็ดแขวนำ
เอามานี่ตัวนี้
ไงพี่น้อง จวดอีหลีว่ะ ให้เติม
แซ่บแฮง
แซ่บเลย แจ่วมันหวาน
แซ่บเนาะ
อุ้ย ก็เลย
อุ้ย ตัวนี้แห้งหน่อย มันเหนียวแห้งนะ
คือจังน้ำผึ้งเลย
หวานโพดบ่
แซ่บ แจ่วมันนี่ล่ะ มันพอดี
แจ่วมันแซ่บแล้ว
ใส่ปลาแดกอันนั้นดีบ่ ในกระปุกนั่นบ่
บ่ ปลาแดกขวด
โอ้ ส้มในใจแล้วก็แซ่บในใจ
ส้มแห้งเนาะ
มะขามตัวนี้ส้มสุดๆ ใช้ว่าความเหม็นที่แปลงนะ
เอามา จับยกไปไกลๆ เออ ไปเติม
ฮะ
ยกใกล้ๆ ครับ เอาเก็บ ส้มนะพี่น้องนะ แจ่ว อู้ จะแปนนะ
แจ่วจนเป็น
แจ่วมันก็บ่
ถ้ากินนั่นนะ กินคนเดียวบ่เห็นมี บ่เห็นอีหยังเลย ยังบ่หันเลย ยังหามาเลย
ญาเติมมากกะซะเล็งเลย
ร้านมันกะซ่านะ
อีหมูกินนี่ก็จนผมว่าเอาไปถิ่มเนาะ คอยไปถิ่มเลย เฮ็ดหลายไว้หลายโพดถ้วยหนึ่ง จนหนึ่งวันลงไป
หลายมื้อแล้ว เพิ่นมื้อวานเลย
แล้วเขาโยนถิ่มแล้ว
แค่ถิ่มผมจะไปกินเบิดนี่นี่ โอ้ยเยอะ
ถ้าปัดไปให้กินก็กิน
เบิ่งอย่าตั้งใจแฮงแต่ละคน นี่เอ้ยจะบ่สม
เออ แซ่บ
โอ้ คนน้อยก็กินคักคือกันเลย
บ่กระพริบตาเลย
บ่สม
เอา พอละ พอละ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง
บักนาวได้บัดนี้ เอาบักนาว
คลิปหน้าสิมีหยังมากินเด้อ ไอ้เติม คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ มีแนวกินใหม่
กินบักนาวเนี่ย
เอาบักนาว บักนาวก่อนจังหวัด
กินน้ำขาวบ่ลูก
เปรี้ยวเด้บักนาว
น่าเติมเฮ็ดไปเรื่อยๆ เกิ่งหน่วยบ่
เอ้ย บักนาว เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่เด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อ และกดกระดิ่ง สิมีคลิปใหม่ๆ มาใหม่ เอาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
ฟ้าคืองาม